นี่ครับ วันนี้พามาดูนะครับ การเปลี่ยนยาแนวนะครับ อันนี้ครับ อันนี้ช่างซื้อผิดนะครับ ไปซื้อสีแปลกๆมานะครับนะครับ ถึงเหลืองนะครับ ปกติมันต้องเป็นออกสีน้ำตาลอ่อนนะครับ อันนี้ครับ ซื้อมาผิดนะครับ สีมันใกล้เคียงนะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับ อันนี้ หลังจากปูกระเบื้องเสร็จนะครับ เอิญไปซื้อร้านด้านนอกนะครับ ไม่ได้ซื้อในห้างนะครับ แล้วยาแนวมันไม่มีสีนี้นะครับนี่ครับ อันนี้ก็เลยทำการเปลี่ยนยาแนวใหม่นะครับ บังเอิญสีมันแปลกๆนะครับมันใกล้เคียงนะครับ ก็เลย ทำใหม่นะครับนี่ครับ อันนี้มัน ใหม่อยู่นะครับ มันออกง่ายนะครับ หลังจากปูกระเบื้องทับนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ ถ้านานไปมันจะออกยากนะครับ ก็เลย ทำการขูดนะครับ อันเก่านะครับ ทีแรกก็กะว่าจะไม่รื้อนะครับ แต่สีมันใกล้เคียงนะครับ สีมันใกล้เคียงเกินนะครับ มันจะแยกแยะลำบากนะครับ เลยสั่งเอาออกใหม่นะครับ ป้องกันการแยกแยะผิดพลาดนะครับ สีมันใกล้เคียงนะครับนี่ครับ สีเหลืองนะครับ นี่ไปซื้อมานะครับในร้านด้านนอกมันไม่มีขายนะครับ สีน้ำตาลนะครับ เหมือนสีกระเบื้องครับ วันนี้ก็ สั่งรื้อนะครับ ขูดใหม่นะครับ ตอนนี้ระหว่างที่ขูดก็ยังแยกแยะไม่ออกนะครับ สีมันคล้ายกันครับคืนนะครับ นี่ครับ ก็ต้องพยายามมาออกนะครับนี่ครับ เดี๋ยวหลังจากขูดเสร็จนะครับ เดี๋ยวก็จะไปซื้อยาแนวใหม่นะครับ เป็นสีแบบ น้ำตาลเหมือนกับกระเบื้องนะครับ ต้องขูดนะครับ อันนี้จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ว่าปูกระเบื้องทับนะครับ นะครับ แล้วบังเอิญกลับต่างจังหวัดนะครับ วันนี้มาดูงานนะครับ มาดูงานครับ มาดูการใส่ยาแนว บังเอิญนะครับ มันสีมันไม่โอเคนะครับ ก็เลย รื้อใหม่นะครับ ขูดใหม่นะครับลำบากนิดนึงครับ นะครับ แต่ถ้ามันปล่อยไว้นานเกินไปมันก็จะออกยากครับ เพลินมัน ปูกระเบื้องแล้ว ไม่นานนะครับ ประมาณไม่ถึงเดือนครับ ขูดออกสบายนะครับ ทีแรกกะว่าช่างมันนะครับ แต่ว่ามันดูไม่ work นะครับ สีมันแปลกๆนะครับ มันใกล้เคียงนะครับ จำเป็นต้องรื้อนะครับ ที่ห้องน้ำ ตกแต่งใหม่ นี่ครับ ผลของการใส่ยาแนว สี ออกเหลืองๆนะครับ กับห้องน้ำนะครับ มันไม่เหมาะครับ นะครับ มันสีมันจะใกล้เคียงนะครับ นะครับก็จะไม่ค่อยเอาใส่กันนะครับนี่ผิดพลาดไปนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นการทำห้องน้ำเก่านะครับ แล้วมาปูกระเบื้องทับนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ ตอนนี้ ช่างนะครับ ช่างกำลังขูดนะครับ นี่ครับ หลังจากที่ว่าเปลี่ยน ยาแนวนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ผมก็ได้ซื้อยาแนวสีน้ำตาลนะครับนี่ครับ เป็นสีคล้ายๆกับพื้นนะครับ แบบนี้นะครับถือว่าโอเคนะครับแบบนี้นะครับนะครับ นะครับ เพราะว่าตัวกระเบื้องนะครับเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับถ้าเราไปใส่สีเหลืองนะครับเหมือนต้นคลิปนะครับ สีมันจะ แปลกๆนะครับมันน่าเกลียดนะครับมันจะไม่เข้ากับ กระเบื้องครับ ถ้าเราจะเอาสะดวกสบายแบบช่างมันนะครับมันก็ไม่ได้นะครับก็ต้องทำการขูดนะครับยาแนวใหม่นะครับ ทีนี้หลังจากเราขูดเสร็จนะครับผมก็จะมาให้ดูหลัง เรา ใส่ยาแนวใหม่เข้าไปนะครับนะครับ ก็จะเป็น สีน้ำตาลนะครับ นะครับ มันก็จะดูกลมกลืนนะครับนี่ครับ ถ้าเรามีสีน้ำตาลอ่อนกว่านี้หน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับนะครับดูนี้นะครับ เนี่ยดูรอยนะครับนะครับ ถ้าดูโดยรวมนี่ก็กลมกลืนนะครับนี่ครับ เดี๋ยวที่ว่าเรา ใส่เลอะๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยๆขัดออกนะครับให้มันเหลือแต่แนวนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ขัดนะครับเดี๋ยวรอมันแห้งแล้วก็ขัดนะครับ อันนี้คือหลังจากเปลี่ยนยาแนวสีเหลืองนะครับเมื่อกี้นะครับตอนนี้เราก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะครับนะครับ ดูไปดูมามันจะใกล้เคียงนะครับนี่ครับ นี่ครับ ที่มันเลอะๆเลอะๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวค่อยแต่งนะครับค่อยล้างนะครับ ทีนี้ก็ work แล้วนะครับ ตะกี้สีมันไม่เหมาะนะครับ เหลืองแบบนั้นนะครับไม่สวยนะครับ นี่ครับ ดูเผินๆนะครับ ครับมันจะกลมกลืนกันนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นกระเบื้อง สีน้ำตาลอ่อนนะครับ ยาแนวก็ต้องเป็นออกสีน้ำตาลนะครับ ถ้าออกโทนสีเหลืองนะครับหรือว่าโทนสีขาวนะครับ มันจะตัดกับกระเบื้องนะครับมันจะดูไม่ดีนะครับ ครับทีนี้ก็เหลือ ล้างนะครับ หลังจากที่เรา ใส่ยาแนวเสร็จนะครับ เราต้องรอมันแห้งนะครับ สมมติมันรอมันแห้งเสร็จนะครับ เราก็ต้องทำความสะอาดด้วยการล้างนะครับขัดนะครับ ล้างตอนนี้มันยัง ผมล้างไปแล้วหนึ่งรอบนะครับต้องล้างอีกนะครับ ต้องล้างทำความสะอาดขัดพื้นนะครับนี่ครับ